มีคนเอารูปพวกพี่อ่ะไปลงในทวิตเตอร์ในทาง18บวก
เออ ใช่มันบังอาจมาทำกับแก๊งแม่บ้านสอจอได้ยังไงเนี่ยโคตรจังไรอ่ะโคตรเหี้ยคือบอกว่ากูอยากจะเตยกูอยากจะต่อยหน้ามึงอะแบบว่าอยากจะตะบันหน้ามึงจังเลยแบบว่าพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนเหรอหรือยังไงหรือแบบว่ามึงแบบขาดความอบอุ่นหามึงโดนตัดหรือเปล่า
แก๊งสจ ไม่ป่วยทางจิตไหมถามก่อน
เออนี่ก็จะบุกไปถึงบ้านนะครับจนตามจนได้อะไว้เจอกัน โอเคค่ะก็
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel
วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่แพร
วันนี้นะคะทุกคน
เออ
ปีใหม่ก็มีเรื่อง
อีกแล้วเหรอ ก็ต้องขอบอกเลยว่าต้องสุขสันต์วันปีใหม่ย้อนหลังหน่อยเพราะว่าพี่แพรเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยเนื่องจากว่าเขามาช่วยงานผมแล้วก็ทางด้านขายครีมอีกนั่นก็หนักพอแล้วเออมันยุ่งอยู่ทีเนี้ยคือผมสงสัยมากเลยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งมันจะมีคนประเภทส้นตีนหีหมาจังไรอยู่คนหนึ่งนะครับน้องๆคือบอกเลยว่าแบบมันมึนเนาะ
ช่วงนี้ยุ่งนะคะทุกคนยุ่งมาก ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะแต่ก็ช่างกล้าทำนะทุกคนเนาะ
เออ คือต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่แบบว่าเราจะมานั่งพูดแล้วก็จะมาขอความช่วยเหลือจากทุกคนด้วยคือจริงๆคือ
คนขอความช่วยเหลือจากทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ
FC ของทุกคนต้องรบกวนจริงๆคือเรื่องมันมีอยู่ว่าทีเนี้ย
ไม่เริ่มแรกเลยคือมีน้องคนนึงอ่ะทักมาหาใน
เรื่องเล่าเลย เออ
IG
อ่า
บอกพี่แพรครับมีคนเอารูปพวกพี่อ่ะไปลงในทวิตเตอร์ในทาง18บวก
เออ ใช่
แล้วแรกพี่ก็ไม่ได้สนใจน้องทักก็น้องก็ทักมาอีก
เออ
พี่ก็เลยบอกว่าไหนขอดูรูปหน่อย
อืม
น้องก็แคปส่งมาให้ดูเต็มเลยนะทุกคน
เออ
มันก็เอารูปพวกพี่นะมีพี่มีเกดพี่แพทพี่เต๋าแล้วก็ปิ่นนะคะทุกคน 5 คน
อ่า เออแม่งมีหมดอะไอ้เหี้ย
คือมีทุกคนเลยในแก๊งสจ
มันบังอาจมาทำกับแก๊งแม่บ้านสอจอได้ยังไงเนี่ย
คือมันเอาไปลงในทางแบบแคปชั่นแบบ18บวกนะทุกคนในทางทวิตเตอร์นะคะ
ตามจริง ผมเคยเห็นแฟนใครหลายคนคนดังที่เขาเอาไปนะส่วนมากเขาจะไปแบบว่าไปคุยแบบว่าไม่ได้
เอาไปหลอกโอนเงินหรือว่าไปหลอกทางหลอกทาง18บวกแบบขายบริการอะไรอย่างเงี้ย
ไปหลอกโอนเงิน เออใช่แต่วันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคือผมโมโหมากเลยว่ามันทำกับอย่างนี้ได้ไงคือไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่ทำมันยังไม่รู้ไงว่าสมัยก่อนสมัยผมที่ผมตามทวงไอ้คนที่มันขโมยตังค์ทัวอะไรผมตามยันบ้านมันตามยังไงมึง
คนทำคงไม่รู้ว่าเราสามารถตามหาแอคเคาท์ได้ว่าคนนั้นอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวมึงก็รู้มึงรู้อยู่ว่าแก๊งโซเยอร์เนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวมึงเจอกันแน่เราจะมาบอกเลยทุกคนครับดูครับเปิดดูที่แพรนี่เลยครับน้องๆนี่คือมันชื่อ
นี่ เนี่ยทุกคนดูดิแล้วดูมันใส่แคปชั่นนะคะดู
อะไรไม่รู้ มันชื่ออะไรนิเหรอนิโมนิ
นิสโม
นิดโมเหรอเออผมก็อ่านไม่ออกหรอกว่ามันชื่ออะไร
นิ สโมแต่ตอนนี้มันพอพวกพี่รู้เรื่องใช่ไหมพี่ก็โพสต์กันหน้าเฟซว่าให้ทุกคนช่วยไปสแปม
ใช่ อ่า
มันก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อทวิตเตอร์ไปแล้วนะคนไม่ใช่ชื่อนี้แล้วนะคะ
อ๋อเปลี่ยนชื่อเหรอ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วนะคะ
คือ ดูอย่างว่าเลยอ่านสมมติรูปแรกเนี่ยจุ๊บจุ๊บเกตตี้ครี
เนี่ย ก็น่าจับทา
มก็น่าจับทาเหมือนกันนะเนี่ยดู
ดูดิ
ทำสีผมใหม่นมยังใหญ่เหมือนเดิมโอ้โห
ดู
คือมันก็จังไรอะทุกคนดูดิครับนี่ เออเห็นนะ
ของเกดน่ะน่าจะโดนเยอะหน่อยเพราะว่าเกดมันลงรูปบ่อยไงทุกคน
โดนเยอะเดินเยอะหน่อย นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของพี่แพทแล้วพี่แพทเกตจะเลื่อนเร็วทำไมเนี่ยไม่รอเลย
นี่ พี่แพทนี่เกด ปิ่น
เออ
นี่เกดคือเกดลงเยอะเนี่ยของนี้ของพี่
นี่อันนี้ของแพรอาบน้ำด้วยไหมนั่นแน่
นี่แค่นี้นะคนเนี่ย
นมขาวจังตรงไหนวะเนี่ย
คือนมมีอยู่แค่นี้มันก็เห็นว่าขาวเงี้ยหรอ
คือมันคนมันโรคจิตไหมทุกคนคิดว่ามันโรคจิตไหมครับคือถามทำแบบนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างถ้าเป็นพี่ความรู้สึกพี่หรือว่าที่เคยโดนมาอะไรเงี้ยพี่ก็สามารถจะแจ้งความปกป้องสิทธิ์ของเราได้เพราะว่า
เออ ส่วนใหญ่ก็บอกให้ไปแจ้งความไว้
คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์น่ะมันเป็นคำว่านมขาวจังอะไรจังอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลอง
อืม
search เกมทวิตไหม
มี
ไหนอะเข้าทวิตดิแล้วทีนี้มันอะต้องบอกก่อนว่ามันมีรูปรูปหนึ่งที่แบบว่าโคตรจังไรอะโคตรเหี้ยคือบอกว่ากูอยากจะเตยกูอยากจะต่อยหน้ามึงอะแบบว่าอยากจะตะบันหน้ามึงจังเลยแต่ว่ามันยังไม่ถึงแฟนผมหรอกแต่ว่าหนึ่งเลยคือมันถึงไอ้เกดกับพี่เต๋าแล้วตอนเนี้ย
อืม
ใช่เอางี้เดี๋ยวเรา
มันมีรูปแบบ
ให้ดูเปิดก่อน
มันอะปิดแล้วมันปิดอันที่แบบว่า
โพสถึงพวกเรานะ
ใช่ถ้าเราแบบว่าไม่ค่อยถ้าเราไม่ได้ติดตามมันอะมันทะทุเรศอะ
หูนม ใช่ก็คือเดี๋ยวเราฝากไปสแตมหน่อยแล้วกันคือมันเป็นแบบไหนอย่าเพิ่งเนี่ยมันเป็นแบบว่าสแตมมันทิ้งได้ไหมเนี่ยไอ้เคียเนี่ย
นะทุกคน
น้องๆช่วยกดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมันชื่ออะไรไม่รู้ว่ะแต่ว่าเราสามารถนั่นนะสแตมไปดิโอเคเดี๋ยวเราส่งรายงานอะไรให้เรียบร้อยนะครับน้องๆแล้วทีนี้คืออยากจะถามคนดูว่าเราเนี่ยสามารถตามไปกระทืบมันได้ไหมหรือตามไปดูไปถามอ่ะตามไปถามเลยเฮ้ยว่าเองทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วยวะเองทำไมแบบว่าต้องเอารูปพวกแฟนพี่ไปลงอะไรอย่างนี้แต่คือถามว่าตอนเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นของทุกคนแล้วที่ยังแบบว่า18บวกเล็กน้อยคือถามว่านมยงนมใหญ่อะไรประมาณนี้
คืออันเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าก็เขาเอาไปลงแค่นี้แคปชั่นแค่นี้แต่ทุกคนยังไม่เห็นอันที่มันมากกว่านี้นะคะเราไม่ขอเปิดเผยนะที่มันแบบมากกว่านี้นะ
ใช่ แล้วทีเนี้ยคือมันมีอีกทวิตหนึ่งที่เราไปเจอมา
ไม่มีน้องทักมาเมื่อเช้าพี่แพรครับมันเอาไปลงอีกแล้วอีกมันมีทั้งหมด3บัญชีนี่มีน้องคนหนึ่งทักมา
มันมีสามบัญชีต้องขอบคุณน้องคนนี้มากเลยไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับมันชื่ออะไรวะนี่ครับผมทุกคน
นี่ นี่ทักมา
นี่
พี่แพรหนูได้ข้อมูลมาใหม่มันมี3คนที่ลงในทวิตเดี๋ยวหนูส่งรูปให้ดูรูปมันก็จะแบบ
ใช่ จังไรอะหื่นอะทุกคน
จังไรอ่ะดูดิเนี่ย
ดูดิอันนี้คือ
รูป 18บวกเท่านั้นเลยเนี่ยแล้วที่น้องวงมามันบอกว่าขอเจ๊แพรหน่อยคือมันใช่ไหมเนี่ยทุกคน
นะ กำลังละ
ดูดิพี่หนูเจอข้อมูลส่งมาหนูเจอข้อมูลหนูจะส่งมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยถามว่าทวิตเดิมใช่เปล่าน้องบอกทวิตเดิมครับแล้วก็ทวิตใหม่ด้วยมันดูได้เฉพาะคนที่ติดตามบางทีมันก็บล็อกอย่างเงี้ย
คือบางคนก็แบบเฮ้ยอยากจะเห็นมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แต่ผมถามเลยว่ามันก็แบบว่ามันแค่ตัดต่ออ่ะมันแบบว่า
คือมันเอารูปหน้าพวกพี่อะไปตัดต่อในรูป18บวกเข้าใจไหมแต่มันไม่ใช่พวกพี่นะเป็นมันเอารูปหน้าไปตัดต่อใส่
ใช่ แล้วมันก็บอกว่าอยากวาวแตกใส่ภาพใส่รูปอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่เข้าใจว่ามึงจังไรหรือมึงแบบว่ากวนส้นตีนดีวะ
คือว่างเหรอทุกคนว่างค่ะมันไม่มีอะไรทำใช่ไหม
ใช่คือตอนแร
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันหาเงินได้ดีกว่าไหมเนี่ย
กมันแบบว่ามันลบไปแล้วเนาะรอบแรกอะที่เราโพสอะ
อะไร ไม่น่าลบ
มันน่าจะซ่อนไว้ทุกคน
บัญชีเดิมเพียงแค่ว่าเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เปลี่ยนรูปแต่ว่ามันซ่อนไว้ไม่สำหรับให้คนที่แบบว่าเฉพาะคนติดตามเห็นเท่านั้น
ใช่ แล้วกดติดตามก็ยังไม่มีติดตามยัง
เขาไม่ติดตาม
ไม่ติดตามเหรอก็คือเอาง่ายๆเลยทุกคนคือผมขอร้องนะครับช่วยแบบว่าทั้ง 100,000 คนของผู้ติดตามพี่แพรนะครับก็ช่วยกันหน่อยแต่ใครที่เป็น FC แก๊งสจหน่อยก็ช่วยกันสแตมหน่อยนะครับลบมันให้ทิ้งไปหรือว่าสแตมแล้วยังไม่หายหรือว่ามันยังไม่เลิกนะทุกคนเอางี้ไหมครับเราบุกไปหามันไหมคือตามความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราแจ้งความได้ไหมก็ถามว่าได้จะบุกไปหามันได้ไหมคือตรงเนี้ยคือเราต้องคิดก่อนว่าเราสามารถไปหามันได้ไหมแต่ว่าบางคนถามว่าเฮ้ยพี่มีแค่
ช่วยกันไปสแปมให้หน่อย แจ้งความได้
account นี้เราตามตัวไงอะไรไงโอ้ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าแก๊งโซเยอร์เราตามตัวได้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับมันสืบได้ถึงแม้พวกผมไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่อะไรนะแต่ว่ามีวิธีอยู่แล้ว
ใช่ทุกคน เรา มีวิธีตรวจนะทุกคนนะ
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าใครที่ติดตามป๋าเฟรมหรือว่ามีวิบเกมเมอร์ทีวีตั้งแต่สมัยก่อนตอนที่ตามทวงเงิน wallet ที่มันโกงกันที่ผมไปตามให้ยันบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็รู้ครับทุกคนแต่อันนี้คือผมแบบว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องอยู่ดีแบบว่ามาปุ๊บก็รู้เรื่องเลยเนื่องจากว่าเรากลับบ้านมาแล้วเราแยกกันอยู่เราอยู่คนละบ้านต่างคนต่างไปหาพ่อแม่กันแล้วก็เพิ่งมารู้เรื่องนี้บางคนแบบว่าเฮ้ยพี่เรื่องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยถามว่าแพรมันคิดหนักไหมมัน
อืม ทุกคนมันเรื่องแค่นี้แต่มันเสียหายกับพวกพี่ไงเข้าใจไหม
ตอนแรกไม่ค่อยเท่าไหร่คือมันมาเพิ่งมาตัดต่อรูปที่มันจังไรอะไรอย่างเงี้ย
มันมาขึ้นมันมาปีตรงที่มันเอารูปไปตัดต่อใส่อย่างนั้นไงตอนแรกๆอ่ะมันไม่เท่าไหร่
แค่โพส ไม่เป็นไรแต่ทีเนี้ยคือไอเกดกับพี่เต๋าโดนก่อนแล้วคือก็
แค่โพสต์ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่สมควรทำนะคะเพราะมันรูปคนอื่นนะคะ
ในความคิดของเราแต่ว่ามันก็ไม่น่าทุกคนคือมันจะต้องจังไรโรคจิตขนาดไหนพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอวะทุกคนวันนี้ผมขอแบบว่าพูดสไตล์นะสไตล์เก่าหน่อยทุกคนคือมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ มึงเหงามากเนาะแบบว่าพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนเหรอหรือยังไงหรือแบบว่ามึงแบบขาดความอบอุ่นหามึงโดนตัดหรือเปล่า
ไม่ป่วยทางจิตไหมถามก่อน
ไม่รู้เหมือนกันแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมลงคลิปนี้ไปแล้วนะประมาณวันสองวันไม่งั้นถ้ามันไม่ยอมลบหรือไม่อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะไปแจ้งความแต่ถ้าไม่แจ้งความถ้าสมมติว่าแจ้งความไปเนี่ยมันจะมีกรณีหนึ่งที่ว่าแจ้งความเนี่ยก็ให้ลงบันทึกประจำวันเฉยๆแล้วก็ได้โพสต์โชว์ว่า
เราก็ต้องลงบันทึกประจำวันไงเพราะว่าเรามันไม่ใช่เราเราต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ทุกคนดูนะว่านี่มันไม่ใช่เราเราโดนแอบอ้างเราโดน
อะไรแล้ว เหรอ เรา ไม่ได้โพสอะไรอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือไอ้รูปพวกเนี้ยเผลอๆอาจจะแบบว่าไปหาเก็บตังค์จากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไปหาตังค์แบบว่าเฮ้ยอยากดูรูปโป๊ของพี่คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยมึงโอนตังมาเหมือนไปสมัครอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่ ใช่ใช่
ก็สุ่มเสี่ยงแล้วทุกคนคือผมก็
แต่รูปที่มันตัดต่อคือทุกคนไม่เนียนเลยดูก็รู้แล้วว่ามันไม่เนียนแต่มันแล้วมันก็เอารูปตัวจริงมาแปะข้างแล้วรูปหน้าที่มันตัดต่อก็คือแบบไม่ได้มีความเหมือนกันอะ
คือมันกวนตีนอ่ะ มันมึนนะครับทุกคนคือ
ฝีมือยังไม่เชี่ยวชาญนะคะไปพัฒนานะคะถ้าจะทำมากกว่านี้ไปพัฒนาให้มันเนียนกว่านี้นะคะคนที่ทำนะคะ
แต่ อายุน่าจะยังไม่เยอะ
ใช่คิดว่าเป็นเด็กน้อยอยู่
ใช่เด็กอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับถ้าสมมติว่าผมลงคลิปนี้ไปแล้วแล้วผมว่ามันเห็น
แล้วถ้ารู้ตัว
มันติดตาม
ก็เลิกทำซะก่อนที่จะตามไปถึงบ้านนะคะ
ใช่เอางี้ดีกว่าทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะ
ตามไปไม่ได้ตามทำไปธรรมดายังจะไลฟ์สดให้คนดูเลยว่าหน้าตาคนที่ทำมันเป็นยังไง
เอางี้ทุกคนช่วยเป็นสักขีพยานด้วยผมให้เวลา3วันพอไหม3วัน
อืม
ถ้าไม่ลบผมจะตามสืบให้ได้เลย
ถ้าไม่เลิกทำนะถ้ายังมีคนมาฟ้องเรื่อยๆนะ
เออ ใช่เพราะว่ามันไม่น่าทำทุกคนเอาจริงๆมันทุเรศอ่ะ
ใช่มันทุเรศ
คือมันแบบว่าไม่เตือนตัวเองเหรอว่าแบบว่าเอารูปเขามาลง
ถ้า
ในทางที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
ถ้าตัวเองอยากดูอย่างนั้นนะไปหาดูเว็บ
หนังโปงหนังโป๊ไปหาดูเองเลยเออ
ไปหาดูเอาไม่ต้องมาของคนอื่นตัดต่อแบบนี้
ใช่บางคนถ้าสมมุติว่าเอาไปแล้วโพสต์แบบว่าอุ้ยคนนี้น่ารักโพสต์แบบว่าเป็นคำคมน่ารักอะไรเงี้ยสร้างให้ทวิตตัวเองดูดีมันก็โอเคแต่อันนี้มันไม่โอเคอ่ะทุกคนดีนะมันไม่เอาไปอย่างอื่นอ่ะ
อืม ใช่ คิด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 ใหม่ได้นะคะคนทำกลับตัวกลับใจใหม่ได้นะคะ
ใช่ก็ตามนั้นแหละครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แบบว่าอยากฝากว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ฝากไปช่วยกันสแตมหน่อยนะครับใครที่เป็น FC ของพวกผมนะครับก็ฝากกันหน่อยนะทุกคน
ใช่ผู้หญิงเสียหายหลายคนเลย
มันเซ็งอ่ะทุกคนมันอับอายมัน
แล้วมันไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงคนมีหลายคนอีกใครก็ไม่รู้ว่าโดนเต็มเลยในทวิตอะ
บางคนก็ยังจะไม่รู้
ที่ก็ไม่ได้รู้จักอะอืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งเลยพี่แพทเนี่ยเขาทำงานพยาบาลทำงานไอ้
เออใช่มันดูไม่ดีอะ
ราชการมันดูไม่ดีแล้วทีเนี้ยคือน้องๆอาจจะเห็นหลายเคสเรื่องว่าทำงานราชการแล้วไปโพสต์ตรงเนี้ยโดนไล่ออกเงี้ยแล้วพี่แพทจะเอาตังค์จากไหนจะหาตังค์ยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมและอย่างไอ้เกดเนี่ยมีลูกแล้วโตมาลูกเห็นหรือว่าพี่แบงค์อันนี้พี่แบงค์ก็ยังไม่รู้นะอันนี้พี่แบงค์ยังไม่รู้นะครับทุกคนก็คือถ้ารู้ก็จะหนักกว่านี้หน่อยส่วนพี่เต๋าไม่รู้รู้หรือยังไม่รู้เหมือนกันพวกพี่เต๋ารู้หรือยังแต่ว่าต่างคนต่างแบบว่าต้องปกป้องสิ่งของตัวเองเพราะว่ามันเผื่ออนาคตหรือว่าเผื่อตอนนี้อาจจะไปทำอะไรที่ไม่ดีมากกว่านี้
อืม อืม
อาจจะไปหลอกลวงแล้วแบบว่ามันจะตามมาถึงตัว มันจะตามมาถึงตัวจริงแต่ตัวปลอมมันรอดไปอะไรประมาณนี้
อืม
โอเคทุกคนก็ตามนี้นะครับทุกคนนะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับช่วยไปสแตมด้วยนะครับผมถ้ามึงเห็นคลิปนี้แล้วนะไอสัตว์และมึงไม่ยอมลบนะครับน้องชาย เอาไว้เจอกันนะน้องสัญญาเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะถ้าแม่งไม่ลบนะ
อยากให้แก๊งสอจอไปหาที่บ้านใช่ไหม
โอ้ยสงสัยอยากเจอหน้าละนะอยากถ่ายรูปหรือเปล่าก็
อืม อยากหารูปด้วยดีๆก็ไม่บอก
รบกวนนะครับผมช่วยลบหน่อยนะครับน้องนะถ้าดูคลิปพี่นะครับทุกคนไม่งั้นพี่ก็จะบุกไปถึงบ้านนะครับจนตามจนได้อะคือต้องหมดเท่าไหร่ต้องขาย
อันนี้ไม่ได้พูดขู่นะว่าตามไปถึงบ้านได้แต่ตามไปได้จริงๆพูดเลยไปหาได้จริงๆ
รถอะไรแบบ ใช่ ใครที่เป็น FC ของผมน่าจะรู้อยู่นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยใครอยากให้ไปนะบวก1เลยไว้เจอกันวันนี้ไปละ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.